รักนะเด็กโง่ของพี่อยากให้น้องได้รู้เอาไว้ถึงพี่ไม่เฟี้ยวไม่โก้ก็อยากให้น้องมารับรักพี่ Because I love only you ก็อยากให้หนูได้รู้ว่าพี่จะไม่ให้ใครมาแย่งไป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 
ถึงพี่ไม่หล่อไม่เฟี้ยวจะใจรักจริงนะเออไม่อยากต้องมามัวแต่นั่งใจละเมอแต่ก็คงจะอยากไปที่พี่อยากจะขอเบอร์ก็หนูนั้นเป็นที่น่ารักที่ใครๆอยากพบเจออยากให้หนูมาเป็นที่รักมาเป็นที่พักขอพี่ได้ไหมจะนอนกอดทุกวันสร้างความสัมพันธ์จะได้ไหมไม่ต้องกลัวพี่นะพี่แน่นตัวลายไม่มีภัยใดๆๆไอ้ใจพี่นั้นหายไปเพราะโดนหนูนั้นขโมยหัวใจไม่ว่าจะคิดทั้งชีวิตที่จะคิดจะพิชิตใจหนูมาเป็นของพี่ ที่จะฝันที่ตัวฉันจะมีหวังที่ความสัมพันธ์เราจะไปกันได้ดีก็อยากมาชวนร้องโอ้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 เด็กโง่ของพี่อยากให้น้องได้รู้เอาไว้ถึงพี่ไม่เฟี้ยวไม่โก้ก็อยากให้น้องมารับรักพี่ because I love only you ก็อยากให้หนูได้รู้ว่าพี่จะไม่ให้ใครมาแย่งไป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  let go ก็อยากให้มากันจะได้ไหมนะเธอรักนะเด็กโง่ทั้งใจสนใครนะเอออยากให้เรานั้นมารักกันอยู่ด้วยกันจนชั่วฟ้านิรันดร์ ของพี่ โอ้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 อยากให้น้องมาเป็นแฟนพี่ โอ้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 อยากให้หนูนั้นรับรักพี่ โอ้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 รักนะเด็กโง่ของพี่ เขารักนะเด็กโง่ถึงพี่ไม่โก้ก็รักหนูคนเดียวนะแต่จีบหนูทุกวันเล่นเกมด้วยกันไม่ใช่ว่าว่างนะไม่อยากอยู่กับหนูสร้างความสัมพันธ์เข้าใจปะถึงศัตรูพี่จะเยอะพี่ก็กล้าที่จะพูดว่าวัดปะละ I love หนูนะแต่หนูไม่ love me ถึงน่าจะติดลบถ้าลองคบจะรู้ว่าดีถึงเงินบัญชีจะสูญแบบบาทอยู่แบบนี้แต่นาก็พี่ว่าดูแลหนูเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะคิดทั้งชีวิตที่จะคิดจะพิชิตใจหนูมาเป็นของพี่ ที่จะฝันที่ตัวฉันจะมีหวังที่ความสัมพันธ์เราจะไปกันได้ดีก็อยากมาชวนร้องโอ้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 เด็กโง่ของพี่อยากให้น้องได้รู้เอาไว้ถึงพี่ไม่เฟี้ยวไม่โก้ก็อยากให้น้องมารับรักพี่ because I love only you ก็อยากให้หนูได้รู้ว่าพี่จะไม่ให้ใครมาแย่งไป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  let go ก็อยากให้มารักกันจะได้ไหมนะเธอรักนะเด็กโง่ทั้งใจสนใครนะเอออยากให้เรานั้นมารักกันอยู่ด้วยกันจนชั่วฟ้านิรันดร์ ของพี่ โอ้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 อยากให้หนูมาเป็นแฟนพี่ โอ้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 อยากให้หนูนั้นรับรักพี่ โอ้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 รักนะเด็กโง่ของพี่ ไม่ว่าจะคิดทั้งชีวิตที่จะคิดจะพิชิตใจหนูมาเป็นของพี่ ที่จะฝันที่ตัวฉันจะมีหวังที่ความสัมพันธ์เราจะไปกันได้ดีก็อยากมาชวนร้องโอ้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 เด็กโง่ของพี่อยากให้น้องได้รู้เอาไว้ถึงพี่ไม่เฟี้ยวไม่โก้ก็อยากให้น้องมารับรักพี่ because I love only you ก็อยากให้หนูได้รู้ว่าพี่จะไม่ให้ใครมาแย่งไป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  let go ก็อยากให้มารักกันจะได้ไหมนะเธอรักนะเด็กโง่ทั้งใจสนใครนะเอออยากให้เรานั้นมารักกันอยู่ด้วยกันจนชั่วฟ้านิรันดร์ ของพี่ โอ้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 อยากให้หนูมาเป็นแฟนพี่ โอ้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 อยากให้หนูได้รับรักพี่ โอ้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 รักนะเด็กโง่คนดี รักนะจะเด็กโง่เออ